ก็จริงๆงานอย่างนี้ก็ค่อนข้างมาบ่อยๆอยู่แล้วนะคะเพราะว่าพิมพ์ก็เหมือนเป็นแบบตัวแทนของคนที่เคยป่วยเป็นโรคมะเร็งแล้วก็มาแชร์ประสบการณ์มาให้กําลังใจอะไรอย่างนี้ค่ะก็ก็ค่อนข้างจะสนุกกับงานพวกนี้อยู่แล้วค่ะค่ะก็เสียงโครงการนี้ค่ะอย่างที่บอกว่าเป็นโครงการที่ค่อนข้างจะดีมากเพราะว่าข้อที่หนึ่งคือเราได้กินของที่เราชอบเราสามารถซื้อน้ำมะเขือเทศทานอย่างอร่อยด้วยแล้วก็ได้ทําบุญไปด้วยในตัวทุกๆกล่องก็จะบริจาค 25สตางค์ทุกกล่องก็ถือว่าแบบเป็นเรื่องที่ดีมากๆค่ะเลือกกินเลือกใช้ยังไงบ้างอะคะจริงๆแล้วก็คือน้ําผลไม้ดอยคํานี่เป็นอะไรที่แบบมีติดบ้านตลอดอยู่แล้วนี่ไม่ได้อวยก็คือแบบชอบอยู่แล้วอะค่ะก็ยิ่งพอรู้ว่าเขามีโครงการได้แบบเิศดื่มทูชาด้วยเนี่ยพือก็ว่ามันก็เป็นเรื่องที่ดีอยู่แล้วค่ะค่ะก็อยากให้ทุกคนนะคะแบบว่า อร่อยด้วยกับน้ำผลไม้ดอยคานะคะแล้วเราก็ได้ทําบุญไปด้วยในตัวนะคะก็อยากให้อุดหนุนกันเยอะๆนะคะน้ำมะเขือ,เ,อเทศอร่อยมากค่ะอะไมไง,งย,งยมันวามสวยีชมตาด้วยสิจ้าไปหลงกลที่เหนยังไงมอไไม่ได้หลงกลจริงๆแล้วคือคือขยางที่เคยคุยกับพี่ๆไปแล้วรอบที่แล้วว่าแบบเออตั้งใจจะไปทําแล้วะอะไรเงี้ยค่ะเพราะว่าเหมือนแบบรู้สึกว่าอยากสวยวันนี้อไม่อยากจะแบบห้าสิบหกสิบแล้วค่อยทําอะไรเงี้ยค่ะแล้วก็อยากทําให้เรา ดูดีในแบบตัวเองแต่ว่าดีขึ้นหลายคนที่บอกว่านี่ทําแล้วหรอไม่เห็นเปลี่ยนเลยอะไรเง<อ> <laughs> ี้ยใช่ไหมคะ่จริงมตกะนาตัดสิในใจนา,ยา,านยคก็ <c oughs> จริงจริงก็คุยกับพี่แหม่มปรึกษามาเป็นปีแหลคะค่ะ<อ>เพราะว่าโรงพยาบาลน,นี้จริงๆแล้ว<ๆ>เขาไม่ได้รับไม่ได้รับเคสรีวิวเป็นโรงพยาบาลที่แน่นอยู่แล้ว<อ>ทีมต้องแบบใช้เส้นพี่แหม่มเพื่อขอเขาไปทําที่นี่อะไรเงี้ยค่ะ แล้วก็คุณหมอก็คือคิวยากมาก,กอะไรเงี้ยก,ก็ก็จองคิวมาเป็นปีเหมือนกันค่ะอรงไไม่เครียดเลยเพราะว่าตั้งใจแล้วก็รู้ว่ารีบิตของเราที่จะทำอ่ะคือทำแค่ไหนทำประมาณไหนก็เลยแบบไม่ได้ไม,ไ,ดไม่ได้กังวลอะไรค่ะคือจริงๆลงไปนั่งครูอบะไม่ต้องพูดอะไรเลยคุณหมอแบบให้โชว์เบอกเราทันทีจิ้มเลยว่าต้องทำอะไรแล้วก็ เหมือนกับที่เราอยากทําทุกอย่างก็คือจริงๆแล้วพิมก็แค่ยอยากจะยกให้มันแบบดูสดชื่นขึ้นแต่ว่าให้มันเป็นคงหน้าเราเดิมอะไรอย่างเงี้ยค่ะเหมือนเดิมใช่แค่นั้นเองก็ไม่กล้าพูดเพราะว่าเหมือนไม่ใช่เพราะว่าเราก็รู้สึกเราก็ยคุยกับแม่ทุกวันว่า นี่แม่นี่มันมันดีแล้วใช่ไหมนี่คือมันทําแล้วมันโอเคใช่ไหมอะไรอย่างเงี้ยค่ะเพราะว่ามันก็คุณหมอบอกแล้วว่ารอให้3เดือนถึง6เดือนตอนนี้มันก็ยังเพิ่ง2เดือนอยู่อาจารย์ว่าตอนทำมันใช้ระยะเวลากี่ชั่วโมงในการับโอ้โหพิมพเข้าห้องผ่าตัดตั้งแต่เช้าออกมาก็มืดเลยเหมือนกันนะคะห้าหกชั่วโมงอยู่นะคะใช่มันนี้เดี๋ยวทำให้ดูก็ยกช่วงนี้ก็ยกยกช่วงข้างล่างตรงน,นี้เก็บคอ,อนิดนึง อะไรอย่างงี้แค่นี้ค่ะคือไม่ได้ทําเยอะทําผิวสามสี่วันแรกก็เอาเรื่องอยู่ค่ะระบมกินข้าวไม่ได้พูดได้แค่เนอเหมือนอย่างที่พิมพ์ลงรีวิวไปอ่ะคือมันเป็นอย่างนั้นแต่ว่าพอหลังจากสี่วันก็คือแบบดีขึ้นเลยทานได้เดินเล่นได้ปกติค่ะรูะ้สึกคมั่นใจตอนนี้กลับกลับมาเหมือนคสเหมือนเดิมแล้วจะเป็นไงบ้างก็น้อยเหมือนกันเหมือนแบบยังไม่รู้มันกลายเป็นน้อยเพราะว่าเหมือนแบบ ทุกคนก็เหมือนรอดูว่าแบบไหนเป็นยังไงอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็หน่อยคำที่บอกว่าไหนไหนทำอะไรไหนทำแล้วรออะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าหลายคนไม่ได้เจอพิมนานไม่รู้ว่าพิมพ์แก่ไปเยอะแค่ไหนก็จริงๆก็อย่างที่บอกอะค่ะว่ามันมันทําไม่ได้เยอะมากเพราะว่าเราไม่ได้ทําจากตอนที่เราอายุ60พิมพ์อยากทําวันนี้เพราะพิมพ์อยากดูดีตอนนี้เลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะมันก็ขึ้นขึ้นนิดนึงอะไรอย่างเงี้ยค่ะคือถ้าดูดีขึ้นก็นิดนึงก็ดีใจแล้วอ่ะจริงๆมันลงความเนื่อยตรงนี้ไงบ้างที่บอกคนทั้บบอกอ้ามีคำแล้วหรอ ก็บอกทุกคนว่าทำแล้วแล้วเรารูปที่หนูตอนนี้อะไม่ได้ไม่ได้ตัวเด็กเฟรชใช่ไหมถือว่าพี่รู้สึกว่าตอนนี้มันเหมือนในวัยเราอะร้อยไหมหรืออะไรมันอาจจะเอาไม่อยู่ขาดการต่างๆอาจจะเอาไม่อยู่แล้วก็คือแบบเจ็บทีเดียวไปเลยแล้วก็แบบอยู่อีกสักห้าปีสิบปีอะไรเงี้ยก็น่าจะแบบดีอะไรเงี้ยค่ะแล้วพอถ้าพี่เของกระจกราบอกกันตรงน้ว่ายเลย ทำแล้วเหรอเนี่ยเดี๋ยวรอให้มันเท่าที่สักสามถึงหกเดือนอย่างที่คุณหมอบอกตอนนี้ยิ้มก็ยังแบบไม่สุดเลยค่ะยังรู้สึกว่ายิ้มไม่ค่อยสุงอะไรนะคะก็ก็มีคุยกับกับคุณหมอบ้างก็ส่งรูปให้ดูอัปเดตคุณหมอว่ารอเลยเดี๋ยวดีเดี๋ยวดีอะไรอย่างเงี้ยค่ะไม่ต้องระวังเลยแล้วก็ไม่ต้องกลับมากินยาไม่ต้องกลับมาพันหน้าไม่มีอะไรเลยคุณหมอแค่ให้รอเวลาอย่างเดียวอะค่ะ ก็ยูแค่เียแล้วหน้ามันยังไม่ได้แบบว่าตื่นการมาถึงทมี่นี่อย่างที่พิมพบอกว่าพิมพ์อยากดูดีวันนี้เลยพิมพ์ไม่อยากรอว่าแบบต้องต้องเหี่ยวย้อยแล้วถึงไปทําแล้วแบบอะไรอย่างเงี้ยค่ะพิมพรู้สึกว่าพิมพ์อยากยืดเวลาของพิมพ์ตอนนี้อ,อ,อยากแบบจาก45<อ>ไปถึงสัก55อ,อะไรอย่างงี้อชะลอ,อใช่ใช่ใช่เพราะว่าเราก็เราไม่รู้ว่าแบบในอีก10ปีเรา จะยังร่างกายเราพร้อมจะทํำไหมหรืออะไรจะเกิดขึ้นอะไรอย่างเงี้ยคือพิมพ์พร้อมวันนี้อะไรอย่างเงี้ยค่ะใช่ไหมคะคุณพิมวิจัยอะไรทุกคนก็บอกว่าตั้งแต่เราเข้าวงการมาเขาก็บอกว่าหน้าเด็กใช่ไงอย่างที่ทุทกคนบอกว่า <c oughs> พอทุกคนติดว่าแบบเราหน้าเด็กแล้วทุกคนก็จะไม่รู้ว่าจริงๆแล้วพอเอารูป before after มาคือพิมพ์ก็หย่อนตาม ตามวัยเหมือนคนอื่นแต่จริงๆลดเล่นละครก็เป็นแม่เป็นอะไรถูกปะฉะนั้นคือวันนี้เราก็เหมือนแค่อยากจะเป็นแม่ที่สดชื่นขึ้นไม่ได้บอกว่าอยากจะกลับไปเล่นบทเด็กแล้วเแกที่เราสึกว่าอู้จื้อเราก็รู้ตัวเองไหมเราก็เราก็รู้ตัวเองว่าเออตรงนี้เราเริ่มหย่อนแล้วว่าแฮะแก้มก็เริ่มห้อยอะไรเงี้ยเราก็รู้สึกว่าเราก็อยากจะแบบฮึ <c oughs> ทุกวันสองกระจกใครไม่ทำบ้างเราก็ต้องแบบวะ่าเออลองดูสิเอ้ยมันดีขึ้นนี่นะ่ะก็เลยคิดว่าหมอน่าจะช่วยได้ <c oughs> ตอนนี้ก็คือแค่รอให้มันหายหายรล้บมหายเจ็บหายเข้าที่อะคะ่ะเออให้มันสักสามหกสามหกเดือนก่อนอะไรยเงี้ยค่ะที่เราอยากจะสตามมากหียไว้ตลอด ในความเป็นจริงมันก็ทําไม่ได้ทุกอย่างมันก็เปลี่ยนแปลงไปตามวัยแต่ว่าเราก็ยื้อที่สุดเท่าที่เรายื้อได้ใช่ไหมคะอันนี้พี่แล้วก็เกิดข้อที่แล้วพี่มีมีแพนอยากทำอะไรเพิ่มเติไม่แล้วพี่แหม่มมีแนะนำอะไรแบบไม่ไม่พี่แหม่มพี่แหม่มไม่ได้เป็นพี่แหม่มนี่คือแบบให้เราค่อยๆด้วยซ้ำคือตอนแรกพี่แบบว่าแม่งั้นทำตาเติมตรงนั้นด้วยพี่แหม่มบอกหยุดพออะไรอย่างเงี้ยค่ะพี่อยากจะคอยคอยปรามเราเพราะเขาผ่านมาแล้ว อะไรนะคะราคาเนี่ยต้องอยากให้คุยกันละโรงพยาบาลเคส by เคสไม่เหมือนกันใช่อันนี้พี่มอกเลยว่ามันคุยกันช่วยเหลือซึ่งกันและกัน <c ười> <c ười> อย่างที่บอกว่าโรงพยาบาลน,นี้เขาไม่ได้รับทั่วไปค่ะไม่ใช่ว่าใครจะไปเดินไปขอรีวิวเขาให้ต้องส่งเคสไปให้คุณหมอดูก่อนหรือว่าอาจจะต้องมีแบบใส่ใช้เส้นบ้างโดยพี่แหม่มวิชุดาก็ช่วยจริงๆค่ะ พอแล้วแค่นี้สำหรับหน้าใช่ครั้งแรกค่ะสมมตินะะอ10เรามีคมเ็ว่าในชีวิตคนเรามันคงทำไม่ได้หลายครั้ง้งคะพิมพ์ว่าเดี๋ยวรอให้แบบถึงวันนั้นก่อนแล้วค่อยว่ากันไม่เขินเว้ ก็อย่างที่บอกว่ายังเป็นบทคุณแม่แต่ว่าเป็นคุณแม่ที่สดชื่นขึ้นนิดนึง